สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาว Chonthicha Saikaew รหัสนักศึกษา หกหกสี่สามสามแปดศูนย์สี่สาม สาขาสวัสดิการสังคมค่ะ
และดิฉันนางสาวแพรวไพลิน พงษ์พานิช รหัสนักศึกษา หกหกสี่สามสามแปดศูนย์สามศูนย์ สาขาสวัสดิการสังคมค่ะ
วันนี้ดิฉันจะมาแนะนำแอปแปลภาษานะคะ ขั้นตอนแรกเราก็กดเข้าไปที่แอป Play Store ค่ะ หลังจากนั้นค้นหาคำว่า Google แปลภาษาค่ะ และหลังจากนั้นก็กดดาวน์โหลดได้เลยค่ะ โหลดเสร็จแล้วก็กดเข้าไปที่แอปได้เลยนะคะ หน้าตาของแอปก็จะประมาณนี้นะคะ แอปแปลภาษาเป็นแอปที่ทุกคนคุ้นเคย ใช้งานง่ายและครอบคลุมที่สุด แค่พิมพ์ keyword หรือประโยคที่ต้องการก็สามารถแปลได้แล้วค่ะ และแถมยังสามารถเปิดกล้อง สแกนรูปภาพข้อความ เอกสารต่างๆ ก็สามารถแปลได้ทันที ที่สำคัญยังสามารถประมวลภาษาได้มากกว่าร้อยภาษาทั่วโลก และยังใช้งานในโหมดออฟไลน์ได้ด้วย สำหรับวันนี้ดิฉันขอจบการนำเสนอแอปดีๆไว้เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย